เรื่องนี้ไปดูการจ่ายค่าโดยสารที่เห็นแล้วสงสารเลย
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกพนมจันทโรข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเซ็กซี่สาธารณบริการนะครับโดยสารนะครับเป็นผู้หญิง
พี่แท็กซี่รับคุณยายมาถึงที่หมายแล้วครับ ปกติที่สุดเลยครับ นี่จะเก็บค่ารถกันละ เก็บเสร็จก็ปิดจ็อบไม่น่ามีอะไร
ถึงแล้วครับ
อ้าวเก็บตังค์
ไอ้หนูยายจะบอกความจริงให้
ถ้าไม่ค่อยดีแล้ว
ความจริงอะไรยาย
ยายไม่มีตังค์หรอก
เอาแล้วไงแจ็คพอตที่เราแล้วล่ะพี่แท็กซี่เอ้ยยังไงเนี่ยยาย
เอ้า ยายไม่มีตังค์แล้วยายเรียกแท็กซี่ให้มาส่งได้ไงอะ
ก็สงสารยายเถอะยายอยากจะกลับบ้านน่ะถ้าไม่ทำอย่างนี้ยายก็กลับบ้านไม่ได้เลย
เออ โอ้โหยาย
เอ้า ยายให้สงสารยายแล้วยายไม่สงสารแท็กซี่อย่างผมบ้างเหรอ
เออ
แท็กซี่ไม่สงสารเท่ากับยายหรอกยายนะไม่มีลูกไม่มีหลานเงินทองก็ไม่มีสักบาทถ้าจะเอาเงิน200ก็เอายายไปฆ่าซะดีกว่า
อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เงินก็แค่200เนี่ยก็ให้ยายมันตายไปเลย
โอ้ยยายยายยายโอ้ยดราม่ากันถึงตายเลยชนะเนี่ยเฮ้ยยังไงดีพี่แท็กซี่โอ้ยดราม่าเหลือเกิน
โอ้ยายไม่รู้อะยายไม่ต้องมาบ่นแล้วนี่อยู่ใกล้โรงพักพอดีเลยยายลงมาเคลียร์กับผมนอกไปโรงพักเลย
อ้าวเอาเรื่องเอาสิเอา
ยายหลาย
ไปเลยมาเคลียร์กันเลยลงมาเคลียร์กันเลย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วต้องเคลียร์ลงพักพอดีเลย
ไม่มีสักบาทจะเอา200อีกหัวจิตหัวใจก็ไม่รู้ทำด้วยอะไร
โอ้โหน่าสงสารเฮ้ยเงินหล่นโอ้โหเป็นปึกอ่ะเฮ้ยเอายายมิจฉาชีพในคราบคนแก่ซะแล้วเฮ้ยไหนว่า200ไม่มีไงยอมตายไง
ไป เคลียร์กันที่โรงพักเลย โอ้ยเฮ้ยเงินใครวะเนี่ยทำหล่นไว้โอ้เก็บไว้
ตังเป็นปึกเลย
ไอ้เงินค่าเงินค่าเงินค่า
เฮ้ยไม่ใช่เงินยายเมื่อกี้ยายบอกไม่มีเงินสักบาทจะเป็นของยายได้ยังไง
ใช่ผมก็ได้ยิน
ก็มีเงินค่าเงินค่าเอง
มีขึ้นมาซะแล้ว
ไม่ใช่ก็ยายบอกไม่มีไง
เอ็งเก็บไปที่หนึ่งตึงมันเงินค่ามันหล่นนี่มันเงินค่ามัน
เฮ้ย
อ้าว
จะเป็นเงินยายได้ไงเมื่อกี้ค่าแท็กซี่ 200ยายยังบอกไม่มีตังค์เลย
โป๊ะแตกแล้วยายเอ้ยเอาไง นี่ถ้าไม่รับว่ามีเงินก็ได้นะแต่เสียหมดปึกเลยนะ
มีอ่ะเอ็งเอาไปเลย300โอ้โหไม่รู้หัวใจเอ็งทำด้วยอะไร โอ้โหไม่รู้หัวใจเอ็งทำด้วยอะไร
แหมกล้าพูดนะหัวจิตหัวใจยายต่างหากทำด้วยอะไรมีเงินตั้งเยอะ200ก็จะเอาเขาโอ้ยยายไปให้ไวเลยแต่ยายเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะ
โอ้สุดยอดจริงๆเหมือนยิงจรวดไล่กวดพระจันทร์โอ้สุดยอดสุดมหันเหมือนยิงดวงจันทร์สนั่นดวงดาว
แกก็บอกว่าแกไม่มีตังค์ค่ารถตั้ง200กว่าบาทค่ารถผมขากลับมาตั้ง200กว่าบาทแล้วป้าไม่มีตังค์ให้ผมบ้างเลยเหรอผมไม่มีเลยสักบาทบังเอิญโรงพักมันอยู่ใกล้ๆกันพอลงจากรถปรากฏว่าเงินแกตกมาจากเอวนะครับแกเหน็บไว้จังหวะแกเดินแล้วเงินร่วงมาสุดท้ายที่จะเรื่องราวใหญ่โตแกก็เลยยอมจ่าย
ถ้าจับยายมาทำล้อรถขับไม่ได้เลยนะลื่น ลื่นปลืดปลืดเลย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกพนมจันทโรข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องยายโกงค่าโดยสาร
เรื่องนี้ไปดูมะพร้าวอร่อยมันต้องเผา ไปดูการเผามะพร้าวที่ช่วงชัชวาลสุดๆ
ผมนายพิสิทธิ์เสงกิ่งน้องชายปลูกต้นมะพร้าวไว้ที่บ้าน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงอ้าวพี่กำลังทำอะไรอ่ะ อ๋อ พอดีแฟนพี่เขาอยากกินมะพร้าวเผาไงอ๋อพี่ก็เลยจะไปซื้อใช่ไหมเปล่าไม่ได้ซื้อพี่ทำให้เขาเลยทำอะไรครับพี่ทำมะพร้าวเผาไงเอาทำยังไงอ่ะก็พี่ก็จุดไฟที่ต้นมะพร้าวแล้วก็เดินหนีไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอีตาบ้าเมียรอกินมะพร้าวเผาในบ้านจะได้กินไหมเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่มะพร้าวเผาแล้วนี่มันเผามะพร้าว เอานะเอานะพอเผามะพร้าวเสร็จนะมันก็จะกลายเป็นมะพร้าวเผาถูกปะล่ะถูกเหมือนกันแต่มันไม่ใช่อะมันใช่ไหมเนี่ยฉันละงงกับแกจริงๆเลยคนแบบนี้ก็มีด้วยเผามะพร้าวเล่นซะงั้นงงไหมเนี่ย งงยังไงก็ไม่สนแหละแต่เดี๋ยวเมียได้กินมะพร้าวเผาอะเผา มะพร้าว ยังไม่หายงงเลยเนี่ยขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
คงอยากทำลายต้นเอาลูกมากิน แกก็เลยเผาต้นมะพร้าวทั้งต้นเลย สงสัยคงอยากกินมะพร้าวเผา
เป็นการเผามะพร้าวที่ถือว่าเผาได้สุดยอดไม่เหลือโคนกันเลย
ขอขอบคุณคุณพิสิทธิ์เสงกิ่งจังหวัดพังงาเรื่องมะพร้าวเผา
เรื่องนี้ไปดูอะไรอยู่ในท่ออยากรู้ต้องดูเลย
สวัสดีค่ะ วิภาพร รอดเสถียรจากจังหวัดลพบุรีตัวเงินตัวทอง เขาอะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮียโผล่มาจากท่อ เอาไงดีเอาไงดีจะเอาบ่วงรัดเอาหรือว่าเอาไม้ไล่ตีดีฮะอ๋อไม่ทำทั้งสองอย่างค่ะเอาแล้วจะทำยังไงหรือจะแจ้งอาสาไม่ค่ะแล้วจะทำยังไงอ่ะ อ๋อเอาลูกชิ้นป้อนมันค่ะว้ายจะบ้าเหรอป้าลูกชิ้นที่เขาเอาไว้ขายคนเอาไปป้อนเฮียอ๋อแต่เฮียเขาน่ารักขนาดนี้ก็ป้อนเขาสักหน่อยนึง อ่ะกิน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  นี่มีลูดให้กินด้วยอ่ะกินนะ โอ้ยแซ่บแต่ป้าเอ้ยลูกชิ้นอีหยังของป้านี่คือแซ่บคักแซ่บแน่แท้เอ้ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่บ่เคยแซ่บปานนี้จังเที่ยงงามงามงามโอ้ยเบิดระบอกลูกสุดท้ายระบอก โอ้โห ประเทศเรามาถึงจุดนี้กันแล้วป้อนลูกชิ้นให้เฮียด้วย แต่มันก็น่ารักนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันระหว่างคนกับเฮีย คนหนึ่งป้อน คนหนึ่งเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยอุ้ยดูแล้วโลกน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ความเป็นเพื่อนระหว่างคนกับสัตว์นี่มันน่าประทับใจจริงๆ
สัตว์คือเพื่อนที่น่ารักโลกสีสวยสวยยิ่งนักก็เพราะสัตว์เป็นสีแต่งเติมโลกนี้สีสวยโลกสีสวยด้วยสัตว์แต่งเติม
Thank you นะป้า อ๋อ ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ตัวเงินตัวทองเขาอะมาคอยอยากกินลูกชิ้นเขาชอบกินลูกชิ้นมันแปลกดีอะว่าตัวเงินตัวทองอะชอบกินลูกชิ้นและเขาอะ กินเรียบร้อย ไม่ดุไม่อะไรเลยส่วนมากคนที่มาให้กินน่ะเขาจะถูกหวย
อย่างนี้เรียกลูกชิ้นคลานกินได้ไหม และจะฮิตเหมือนลูกชิ้นยืนกินไหมเนี่ย
ขอขอบคุณคุณวิภาพรรอดเสถียรจังหวัดลพบุรี เรื่องป้อนลูกชิ้นให้ตัวเงินตัวทอง
พักอีกครั้งเดี๋ยวกลับมานั่งดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมส่งโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปณ2ปน2บึงทองหลางกรุงเทพ 10242 หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ด พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ